เมื่อทุกคนตอนที่ว่าผมจะแอบรักอยามจะลาแต่วันนี้ผมมีเรื่องที่จะพูดที่หนึ่งผมอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับไม่วันก่อนในร้านหนึ่งมัคซ์ล้อให้ผมเนี่ยไปเล่นทันทีที่ทีมของผมเนี่ยเหยียบเท้าขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะสายชิกมีคนที่มีอำนาจในร้านเนี่ย ใช้คำสัพนามเรียกคู่กบทุกคนว่าไอและอ e ีและ่ย่ไปกว่านั้นคือเขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับการแสดงสดไว้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวตามสัญญาพอผมทวงถามกลับได้คำหยียดหยามกลับมาว่ารู้ไหมว่าศิลปินซูเปอร์สตาร์ร็อกสตาร์ที่วิ่งเพื่อการผุ้มสน่ะ เขาก็เล่นได้แล้วพวกคุณนะเป็นนักร้องไม่มีปัญญาที่จะเล่นเหรอยากจะถามว่าไอ้ควายที่ไหนที่เปรียบเทียบนักกวีที่ยืนอยู่ตรงนี้กับนักวีกู <Ooh. S 1> แอ่งเพลงเองด้วยตัวมอเองเป็นร้อยเพลง MV กูทำด้วยเงินของตูวเอง เรื่องเรืองที่ตัวเองไม่เคยไปกราบตีนรรขอค่ายให้ค่ายมาทำให้กูเดี๋อวคนกูเปรียบเ,เ,เทียบกับคนแบบนั้นแล้วท่านถ้าท่านมั่นใจว่าซุปเปอร์สตาร์ยอดนักวิ่งของท่านยอดเยี่ยมกว่าผมเรียกขึ้นมาประชันกับผมตรงนี้ แล้ใครที่ยอมทนเล่นในสถานการณ์แบบนั้นถือว่าคุณทรยศต,ต่ออาชีพของคุณเองและคุณทรยศต่อแฟนเพลงของคุณเพราะคุณไม่เคยคิดถึงใครนอกจากเงินเล็บตัวของมึงเองกู <Yea> มาตรงนี้เพื่อล้อเพลงไปพร้อ,อรมๆก,กับพวกมึงและมองเข้าไปในตาของพวกมึงมาเพื่อพวกมึงกูไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ร็อกอะไรกูไม่ใช่ยอดนักวิ่งไอ้เชี้ยกูคืออิสริกของพวกมึงทุกคน You want to, work, to work. Ooh. yeah woo! Woo, sham you always suck! Yeah. Yeah. Okay, let's go, it boy.